สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงผู้ที่เกิดราศีเมษหรือลัคนาเมษผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนเดือนเมษายนชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ มาดามจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่องนะคะ ดังนั้นขออนุญาตชาวราศีเมษและลัคนาเมษทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่สามดาบ ไพ่สามดาบบอกถึงการที่เรียกว่าเรื่องด้านหน้าที่การงานอาจจะมีการผิดหวังเสียใจอยู่บ้างสำหรับชาวราศีเมษไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านหน้าที่การงาน การเงินหรือแม้กระทั่งความรักเป็นช่วงที่เรียกว่าทำอะไรต้องมีความอดทนนะคะ ต้องอดทนถ้าเราย่อท้อซะก่อนจะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะเป็นช่วงที่เรียกว่าอาจจะไม่ได้ดั่งใจ หรืออาจจะถูกแกล้งอาจจะถูกกระทำหรือหรือเป็นการถูกทำร้ายจิตใจจากคนรอบๆข้างหรือแม้กระทั่งเจ้านายหัวหน้างานก็ได้นะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องระมัดระวังลูกน้องบริวารหรือแม้กระทั่งลูกค้าต่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนเมษายนชาวราศีเมษเองต้องระมัดระวังจิตใจให้มากๆหน่อย อย่าอ่อนไหวง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักก็อย่าให้ความรักเนี่ยมาทำให้เรื่องการงานต้องเสียหายนะคะ มาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Tower โอ้ยตาย Tower มาติดกับสะเอ่อ Tower ติดกับสามดาบอีก นั่นหมายถึงการที่เรียกว่า ในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยชาวราศีเมษเองเนี่ยอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหัน โดยไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เรียกว่าหลุดออกจากตำแหน่ง หรือมีการเสียหายจากโครงการต่างๆที่คุณกำลังทำ อย่างเช่น เอ่ออาจจะมีการที่เรียกว่าหลุดออกจากตำแหน่งหรือหลุดออกจาก โครงการที่คุณกำลังทำ แล้วทำให้คนอื่นเข้ามาทำแทนได้หรือบางคน เพราะว่า Tower ติดกับสามดาบดังนั้นเขาบอกว่าผู้ที่เกิด ราศีเมษหรือลัคนาเมษอย่าอีโก้สูงนะอย่าเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปทำอะไรอย่าใจร้อนอย่าวู่วามแล้วก็อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจถ้าคุณใจร้อนวู่วามเอะอะโวยวายโผงผางเสียงดัง หรือพูดจาไม่รักษาน้ำใจคนยิ่งไปกันใหญ่สำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนทีนี้เรามาดูว่าไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรชาวราศีเมษบ้างหนึ่งไม้เท้าเขาบอกว่า โครงการอะไรใหม่ๆก็ตามที่ชาวราศีเมษกำลังคิดจะลงมือทำ มันอาจจะมีเกณฑ์ของการต้องเดินทางกันอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังระมัดระวังอารมณ์ระมัดระวังการผิดพลาดจากสิ่งที่เราจะทำ โครงการที่เราทำอาจจะเป็นโครงการที่ต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางหรือบางคนก็อาจจะเป็นโครงการที่ต้องใช้คำพูดคำจาอยู่ตลอดเวลาดังนั้นอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูด สำหรับเอ่อชาวราศีเมษบางคนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะหรือบางทีอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับว่า โครงการหรืองานที่เรากำลังทำเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นแบบเฉียบพลันกระทันหันแล้วมันจะทำให้เกิดการเสียหายได้อย่างรุนแรงได้ด้วยเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนอย่าวู่วาม ในการพูดในการตัดสินใจยิ่งโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนเมษา ในช่วงของต้นเดือนเมษาเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบของชาวราศีเมษทุกระดับชั้น เพราะว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะคะเอ่อคนที่เกิด คนที่อยู่ในประเทศไทยต้องพูดว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว และประเทศใกล้เคียงอย่างเช่นลาวนะคะ หรือไม่ก็ พม่าเนี่ยอันนี้จะโดนหนัก ดังนั้นถ้า เอฟ ซี ที่อยู่ลาวพม่า หรือว่า เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยอาจจะได้รับผลกระทบนะคะโดยเฉพาะมันเป็นช่วงปลายเดือนมีนา ค่อมมาเดือนเมษา ดังนั้นธุรกิจของคุณอาจจะบางคนน่ะ ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเอ่อ ต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางมันอาจที่จะมีเรื่องสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นไพ่จะเล่าเรื่องอะไรต่อไพ่ใบต่อมานะคะได้สี่ดาบสี่ดาบเขาบอกถึงการที่ว่ามันเป็นช่วงของเราเออมันช่วงของเราอาจจะต้องมีเกณฑ์ของการ หยุดพักในการทำงานเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราว ไม่ใช่หมายถึงว่างานเราจะสะดุดติดขัดจนกระทั่งต้องหยุดไปเลยเลิกไปเลยนะคะ ไม่ใช่ถึงขั้นนั้น มันอาจจะเป็นการหยุดพักชั่วคราว เหมือนเป็นการพักร้อนตัวเราเอง หรือบางทีก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยเกิดขึ้น จากอุบัติเหตุที่ได้รับ ผลกระทบมานะคะ หรือบางคนก็อาจที่จะมีเรื่องเสียอกเสียใจจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น อย่างเฉียบพลันกระทันหัน จึงทำให้โครงการใหม่ๆ หรืออะไรที่เรากำลังคิดเนี่ย มันสะดุดสะดุดติดขัดเกิดขึ้น ทำให้อาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเจ็บป่วยทางจิตใจ หรือเจ็บป่วยทางร่างกายเกิดขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายนเป็นช่วงที่สะดุดติดขัดของชาวราศีเมษเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรต่อ เก้า เก้าดาบ เก้าดาบในที่นี้เขาบอกว่า งานของชาวราศีเมษถึงแม้จะค่อนมาตั้งช่วงกลางเดือนแล้ว มันก็ยังยังมีปัญหาสะดุดติดขัด ยังไม่ดีเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะขยับทำอะไร มันก็ยังไม่สะดวก มันยังมีเรื่องที่จะต้องติดขัดอยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนเมษาเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าชาวราศีเมษการงานไม่ไหลลื่นนะ การงานที่จะมีเรื่องเอ่อ ใครที่ทำอะไรผิดพลาด ก็อาจที่จะต้องยิ่งต้องระมัดระวังมากเข้าไปใหญ่ อาจจะมีเกณฑ์ของการถูกจับผิด ถูกจ้องจับผิด หรืออาจจะรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่กำลังกระทำอยู่นะคะ ไม่สบายใจไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูผิดไปหมดทุกอย่าง หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าขี้น้อยใจมากเกินไป พอถูกจ้องจับผิดเนี่ยบางครั้งบางทีเราอาจจะเป็นการผิดพลาดจากตัวเราเอง ถ้าเรารู้จักแก้ไข ไม่ใช่มัวแต่เก็บเอาไปนั่งน้อยใจ ผิดหวังเสียใจแล้วหมดเรี่ยวแรงที่จะทำงานนะมันก็เป็นการที่เรียกว่าเราไม่ปรับปรุงตัวเราเอง แต่ถ้าเราฟังแล้วคิดตามแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นการผิดพลาดที่ตัวเรา เราปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้น มาดูว่าไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษ หกถ้วย หกถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่าไม่ว่าเราจะมีเรื่องสะดุดติดขัดอย่างไรก็ตาม เราก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเราอยู่นะ โดยเฉพาะมีผู้ใหญ่คอยให้การปกป้องคุ้มครองดูแลเรา เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษถึงแม้จะเจอกับเรื่องร้ายๆ แต่ก็ยังมีเรื่องดีที่ว่ายังมีคนคอยให้การสนับสนุน แต่ต้องเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ The Fool The Fool เขาบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงของการที่อาจจะมีโครงการอะไรใหม่ๆที่คิดอยากจะทำแต่เป็นงานที่มันท้าทายความสามารถ เป็นงานที่อาจจะต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆเป็นงานที่เราอาจจะไม่ถนัดแต่ถามว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จได้ไหมมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมากน้อยแค่ไหนถ้ามัวแต่ท้อใจอยู่มันก็อาจที่จะไม่สำเร็จแต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้แล้วลองทำดูโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างเยอะอยู่เลยทีเดียวนะคะไพ่ใบต่อมาแปดถ้วยแปดถ้วยเขาบอกถึงการที่เรียกว่า โครงการใหม่ๆที่ชาวราศีเมษทำอาจจะมีเรื่องสะดุดติดขัดอย่างที่มาดามบอกไปแล้วในตอนต้นนะคะถ้าใครที่มีความอดทนก็จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าชาวราศีเมษไม่มีความอดทนมันก็จะเป็นแบบแปดถ้วยกำลังจะสำเร็จอยู่แล้วอีกแค่นิดเดียวเอง ขาดความอดทนไว้ซะนี่ทิ้งกลางคันทำให้ทำไมคนอื่นก็อาจจะมาสานต่อจากที่เราทำเอาไว้ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวดังนั้นในช่วงของเดือน เมษายนเนี่ยชาวราศีเมษเองทำอะไรต้องมีความระมัดระวัง อย่าตัดสินใจใจเร็วด่วนได้มากเกินไปบางทีอ่ะคนอื่นเขาจะมา กำลังรอสวมนะคะรอสวมในสิ่งที่เราทำอยู่พอเราวางมือเราทิ้งปุ๊บเขาสวมปุ๊บกลายเป็นผลงานของเขาไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรต้องคิดให้รอบคอบ แล้วก็ ที่ถูกแล้วเนี่ยถ้ามันเรารู้สึกว่ามันใกล้จะเสร็จ เราอย่าทิ้งเป็นดีที่สุด ไพ่ใบต่อมา ได้เก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าเขาบอกถึงว่า ในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษคิดจะทำอะไรก็ตามอาจจะมีคู่แข่งนะคะมีคู่แข่งเยอะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่สร้างกำแพงไว้ซะสูงหรือสร้างกำแพงไว้เยอะเรียกว่าไม่เปิดใจรับผู้อื่นเข้ามาดังนั้นน่ะการการที่จะได้รับการช่วยเหลือหรืออาจจะมีที่ปรึกษาที่ดีมันจะไม่มีไอ้ที่มีอยู่ก็อาจจะยังไม่ดีพอมันเหมือนปิดกั้นโอกาสของตัวเองหรือบางครั้งบางทีงานที่เราทำอาจจะเจอคู่แข่งเยอะจนเรารู้สึกท้อได้ด้วยไพ่ใบต่อมานะคะได้ไพ่ เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญนั่นบอกถึงราศีเมษในช่วงของเดือนเมษา ถ้าคุณมีความกระตือรือร้นนะคะ อย่าไป อย่าไปรักความสบายมากเกินไปเนี่ย มันจะส่งผลทำให้คุณมีโอกาสกอบโกยในสิ่งที่คุณจะทำได้มากกว่านี้เพียงแต่ว่าคุณนะเลือกที่จะทำน้อยเกินไปมันจึงทำให้คุณมีลาภผลรายได้ที่น้อยเกินไปตามไปด้วยนะคะมันก็เรียกว่าทำให้ชักหน้าไม่ถึงหลังได้ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่สองไม้เท้า สองไม้เท้าเอ่อ สองไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีเมษเองเนี่ยมีความคิดที่อยากที่จะหาช่องทางที่มันมั่นคงกว่านี้นะคะอยากมีความเป็นอิสระมากกว่านี้แต่ถามว่ายังไปได้ไหมยังไปไม่ได้นะคะยังมีความรู้สึกกลัวๆกล้าๆอยู่เพราะคิดว่าสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันดีกว่าตรงอื่นแน่นอน กลัวของกลัวการตัดสินใจผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะในช่วงต้นเดือนจะมีเกณฑ์ของการตัดสินใจเผิดผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ในช่วงตั้งแต่ วันที่ยี่สิบเอ็ดไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ คุณมีเหตุผลมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยชาวราศีเมษบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการทำงานเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์นะคะ แล้วก็ต้องทำแบบกระตือรือร้นด้วยเพราะโอกาสที่จะได้มันมีเยอะแต่คุณคว้าไว้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เจ็ดถ้วยเขาบอกว่าราศีเมษเองเป็นคนที่มีความเพ้อฝันมากมีโครงการในสมองเยอะแต่ไม่หยิบไม่จับมาลงมือทำมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าจะประสบความสำเร็จได้คุณต้องมีความกระตือรือร้นให้มากกว่านี้นะคะหนักเอาเบาสู้ อะไรที่เข้ามากระทบใจเรา เราไม่ต้องไปแคร์ นะคะอะไรที่เข้ามากระทบใจหรืออะไรที่เรามีความรู้สึกว่า เอ่อพึ่งพาใครไม่ได้หรือถูก ถูกว่าถูกติฉินนินทา เรา เราต้องเป็นตัวของตัวเราเองนะคะอย่าไปสนใจแล้วมีความกระตือรือร้นในการทำงานให้มากๆโครงการที่อยู่ในสมองที่ยังไม่กล้าลงมือทำคุณหยิบคุณจับในสิ่งที่คุณถนัดมากที่สุดเอามาลงมือทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้มาดูว่าไพ่ปิดใบสุดท้ายจะบอกราศีเมษว่าอย่างไร ได้ไพ่หกเหรียญเขาบอกว่าทำแบบไหนคุณก็ได้แบบนั้นคุณมีความขยันคุณมีความกระตือรือร้นคุณก็ได้เงินเยอะคุณขาดความกระตือรือร้นคุณก็ได้เงินน้อยเพราะฉะนั้น ไพ่เอ่อตุลาการบอกถึงการที่เรียกว่า ต้องขยันนะคะแล้วก็ต้องซื่อสัตย์ต้องอดทนด้วย มันถึงจะส่งผลทำให้ เอ่อ คนที่ คนที่คิดเอ่อมันจะส่งผลทำให้รายลาภผลรายได้ที่เราจะได้รับเนี่ย มันจะได้ไม่สะดุดติดขัดนะคะ ส่วนมาเรื่องการเงินการเงินก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเหมือนอย่างที่บอกอะขยันมากได้มากขยันน้อยได้น้อยส่วนเรื่องความรักในช่วงของเดือนเอ่อ เมษายนเนี้ย ถ้าจะมีจะมีคนเข้ามาไหมก็จะมีมาแบบปุบปับโดยไม่ทันตั้งตัวอาจจะเป็นคนที่เคยอกหักผิดหวังเสียใจมาแล้ว ดังนั้นในช่วงของเดือนเมษายน ใครที่ คิดอยากจะมีคู่ชะลอชะลอไว้ก่อน แต่ก็อาจจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยกับเรา แต่จะเป็นคนที่ โตกว่า อายุมากกว่า สามารถ support ดูแลคุณได้นะคะ สุขภาพ สุขภาพในที่นี้ระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจนะ ไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ อย่างเช่นเป็นโรคหวัดโรคอะไร เอ่อ ภูมิแพ้อากาศเปลี่ยนแปลงคุณก็จะเป็นนู่นเป็นนี่ได้ง่าย ระวังการเป็น เอ่อ ระวังการมีอุบัติเหตุ แล้วก็ระวังการที่จะ เอ่อ ความจำเกี่ยวกับเรื่องระบบสมอง พาร์กินสัน เอ่อ แล้วก็ ระบบสมอง ระบบสมองต่างๆ อย่างเช่น เอ่อ ระบบสมองเกี่ยวกับเรื่องความจำ เกี่ยวกับเรื่องพาร์กินสันเนาะ โอ้ มาดามก็พูดไปพูดมางงเอง มันเหนื่อย มันเหนื่อย เพิ่งกลับจากฮ่องกง ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอ่อ ทีนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภไม่มีนะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงเดือนเมษายน ไม่ว่าจะเป็นงวดต้นเดือนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นงวดกลางเดือน ชะลอชะลอไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปคิดเสี่ยงโชค ส่วนเรื่องการงานก็อย่าเพิ่งไปคิดเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรมาก แต่ถ้าอยากจะทดลองทำอะไรที่เรามีโครงการของเราแล้วอยู่ในใจ หยิบจับในสิ่งที่ถนัด หรือถ้าอยากจะทำงานที่ท้าทายความสามารถ ก็จะต้องมีความกระตือรือร้น ถ้าไม่มีความกระตือรือร้น รายได้ของคุณมันก็ไม่ได้มาก ไม่ได้มากขึ้นมานะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซี หรือสนใจอยากจะดูดวงกับมาดาม ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง add ไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ